สู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็เป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมนะแตงหลาย ๆ คนก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนก็ไปเรียนพิเศษ บางคนก็ไปเที่ยวเล่นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของเด็ก ๆ ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เขาได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ด้วยการไปจับปูนาหลังจากมีฝนตกค่ะ ซึ่งก็นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยก็ยังสามารถสร้างรายได้เสริมได้ดีทีเดียวค่ะ
ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีฝนตกลงมาในพื้นที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ทำให้มีน้ำท่วมขังในนาข้าว ซึ่งเด็กๆในพื้นที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูง ต่างก็พากันออกมาจับปูนาทำให้ผู้ปกครองประกอบอาหารและหากจับได้ในปริมาณมากนะคะ ก็จะนำไปขายให้กับคนในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
โดยเด็กหญิงนันทพรเต้ากลางหรือน้องแอมที่มีอายุ 11 ปี นักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนบ้านเพิกตำบลหลุมข้าวบอกว่า ในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะ ตนเองแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะพากันออกมาจับปูนาค่ะ ในช่วงหลังจากที่มีฝนตกลงมา เพราะว่าปูนาที่อาศัยอยู่ใต้ดินในทุ่งนาเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาจากรู ตนเองและเพื่อนๆก็เลยชักชวนกันมาออกมาจับปูนานั่นเอง เพื่อนำไปให้ผู้ปกครองประกอบอาหาร แล้วก็หากจับได้ในปริมาณมากนะคะ ก็จะนำไปขายให้กับคนในหมู่บ้าน ในราคากิโลกรัมละ 20 บาท ก็ทำให้มีรายได้เสริมในช่วงปิดภาคเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบนะแต่สนุกแล้วก็ยังสร้างรายได้เสริมให้กับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันที่ช่วง